เตรียมของจ้า เตรียมของฝากคุณป้าเนาะ คุณป้าทางฝั่งไทย อันนี้สิเป็นผักขะแยง มะขาม มะเขือเนาะ ป๊าด หลายอย่างอีหลีรอบนี้ จักสิจักกิโลเด้อ มาพี้ มาพี้ แล้วก็สิเทา <laughs> ป้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเทา คุณพี่ว่าอยากเทาเนาะ เพิ่นว่าให้แช่แข็ง แช่ช่องแข็งเลย จักสิ เผื่อไปฮอดป้าแล้วจักสิได้ลาบหรือบ่ จักสิเน่าก็บ่ฮู้เนาะ
รถสิชนอย่าไป เออ คุณป้านะ
กบ 2 โล ลอกหนัง มันก็บ่ได้
หยังเนาะ
ใส่ถุงดำไปเลยเนาะเนาะ
ใส่ถุงโลด เอาครบเลยแต่ว่า
ได้กะปู
เออ เอาให้มันครบเด้ ฉันลืมกลางทาง
เทาอันนี้ ขะแยง เบิ่ง
เฮ็ดดีๆ เนี่ยติ ไปสิเอาเมี้ยนเฮ็ดหยัง
เบิ่งสิเอาไปติดลองเบิ่งสิ
โดย เออ ไปเบิ่งนำแม่ ไปเบิ่งนำแม่ โดย อันน่ะสามลูก โดย
ซิ่งเฮา
จักโล
7 โลครึ่ง
7 โลครึ่ง
ซิ่งเฮาเลย ซิ่งก็จะประมาณ 8
เท่าใดบัดนี้
ฮะ
ประมาณเท่าใดผาง
จักแล้วเนี่ย
598
บ่ได้ออกแต่บ้าน บ่ได้ออกแต่เฮือน ฝนก็ลงเม็ดแล้ว จะเปิด
จด
เลย
ไปลงมา ตามลงมา ลาดเด้ ลาดบัด
ลาด รถไฟลูก
รถเต่าไอ้
ตอนนั้นมันคือแดดแจ้แดดแจ้ง มันออกแต่เฮือนพอ ระวังหัวโดนลูก ระวังหัวโดน
ดูตา
ดู
โลโลดูตา ให้ดูตาบ่ เอา ดูตาหมู เขาไปไหน แม่ไหนไปไหน
ใหญ่เออก็หูอยู่เนาะ ผู้เฒ่าด้วยนะ
เขาไปไหน
น่ะหัวโดนบ่
ไม่เขาไปไหน
เราขี่รถเนี่ยนะ
ขี่รถไปไหน
อยากแล้วก็
อันนี้ก็ดี
มาทางนี้เห็นก็แห้งบัด
แล่นหาผลแล้ว
แต่ว่า ทางไหนใครแน่พี่น้องเอ้ยทางนี้
ทางบ่ได้เปื้อน
ถือว่าโอเคเนาะเนาะ ซ้ำนี่ เขตบ้านเฮาเนาะมันรถเที่ยวหลายว่าแล้วก็ เขาเจ้าก็อยากให้ตกแหล้วทางนี้ เขาเฮาก็ออก
โอ้ย ตกก็บ่มีผู้ใดอยากให้ตกดอกว่ะ โอ้โหเลย
หน้าไผเนาะแถวนี้เนาะ
ฝนตก ฝนตก
หม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคักอยู่ดอก มันเป็นนา
ฝนตก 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 ฝนตก
แห้งไปพี่น้องเอ้ย
บ่ไป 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 เดี๋ยวบ่มี เอา มี เอา บ่มี เอา บ่มี
มันมาเปิด
คุณป้าว่าไปผ่ามื้อใดก็ได้ เพราะว่าเขามาลงตลาดแต่วันอังคารเนาะ ไปได้แต่มื้อเดียว บ้านเขาเจ้าอยู่ไกล ไคแต่มีแต่รถเฮา
ไป มันมีรถสวนมาแล้วยากกันอีกเนาะ
เอ้า น้ำมันบุก
เนาะ บ่ได้สุกแต่ทางเฮาได้เขานะ
ตานี่แม่ ตานี่
ทางเขาเจ้าก็สุกเต็มอยู่
แม่ ตานี่แม่ ตันเตา
เอา โดย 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 โดย
ตันเตามี โดนน้ำ ปลดออก โนออกมา
ว่าอยู่เฮ้ย
ยัง เตรียม
ทางหั้นนะ ทางดี ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เห็นทาง จนบ่ถ่าย ทางมันเปื้อนแฮง กลัวนี่อีก เกือบรถค่าย จะสิไปอยู่ถ่าได้และสามแม่ลูก ไกลๆ คนซะ แจ้งมาเลยทางนี้ แต่ทางเฮาสิไปนะมืดเธอ เจ้าฝนตกบ่จัก อยู่ตลาด แจ้งแน่ทางนี้ ขาเมือสิเมือทางใหม่
ทางเก่าบ่ไหว
บ่ไหว ยันได้อยู่
รถติด เมื่อกี้จะรถอยากติด แต่มันได้มาแล้วมันต้องเสี่ยงลง
จน
มีแต่น้ำหน่อยเนาะ
แม่มึงไป
เลิกก็เลิก อันนี้ขี่ไข่ในตี้นี่มันถนนใหญ่มัน รถแล่นตลอดดินมันแข็งเลย อันนั้นถนนมันก็เฮ็ดใหม่ได้ปีเดียว ยังบ่พอปีซ้ำบ่จัก
ประกบลุงตีน้อย
ไม่จ้า
อย่าไปใกล้เด้อลูกเอ้ย มันคุมมันลึกอะไรได้
ให้แม่จับระยะหัวโดนนี่หัวโดนสองเถื่อ ทางมัน เนาะ
ทางบ้านเฮา
ลึกคึกคัก
มีแต่คุมแต่บ่อ
โอ้ฝนตกปักแห้ง
โอ้ฝนแห้งเลยทางนี้
น้ำไหลดิ
น้ำจนไหลจากจ้า ไปทางนี้ยันรถเข้ามา ทางใดก็ซ้ำกัน
โอมา
มารอแม่ค้าบ้านพี่น้องเอ้ย แม่ค้ายังบ่มา
อาเม
4 โมงเลยตอนนี้
จ้าแม่จ้า
รุ่นขั้นใดก็บ่มีจักขั้น
หลุดคันใดก็บ่แม่น
โอ้ โดนเลยลูก
นั่น
เอาเวลาเฮาเมื่อได้เครื่องทางแล้ว อย่าเฮ็ดหยังวะ
กินไอตอมนี้เลยกิน
กินหยังลูก
ใส่เนาะ
ไอป้อน
ล้างก่อน
เปิ้นยังบ่ทันได้ล้างยังบ่ทันได้ล้าง
บ่มีน้ำล้าง
น้ำนอนมีรอน้ำนอน
ล้างน้ำน้อง
โมเมน โม
ล้างใส่ซะ
นาน ใจตัวเอ้ยแม่แบบนี้ ไอ้นี่แหละ อันนี้ไม่ใจแม่
โอ้ยพระสิจังเนาะเขาเจ้าก็หม้อแล้ว
โมไม่ใจ
ประจำมือเฮือน
เขาเจ้าสิมาทางนี้แหละ ไอ้แม่น้องเพ่นถามมาฮอดคันทจานแล้ว
อะไรจะเอา คุณ
โดย
แต่ผ่านไปประมาณ20 นาทีแล้ว
นมชู
รถคันใดมาก็บ่แม่นรถคันใดมาก็บ่แม่น
นมทำเนี่ย
หยังลูก
นม
กดนมก็อยู่นี่ดี
รอ
มันตัวน้ำจีกินออดกินน้ำปัน
อยู่บ้านดงดอกไม้เนาะตอนนี้เนาะ
กิน
บ่อนมาผากบ้านดง ดอกไม้เมืองไซภูทองเนาะ
เดี๋ยว ยิ้มนะมดยิ้ม
รอต่อไป
โนใจ โนใจ
โอ้ยหูหัวใจ
แม่หนูโนใจเอามาหนูโนใจ หนูใจ อะไรแม่อะไร อะไร
อะไรที่ไหน
ปั้น
ไปเหอะจะเบิ่งไป
อะไร หนูใจหนู
มี
โนใจหนูโนใจหนูโนใจ
มีบ่แม่น
ถ่ายในตลาด แม่ค้าหากันมาหอดพอดีค่ะไปผากของแล้วก็ออกมาค่ำแล้วสิลบเมื่อแล้วพี่น้อง ฝนตกหากะเซา เนี่ยเจ้าก็ไปซุยลงว่าพอนั่งก็ได้แล้วแต่
ผมก็เดินหน้าไปแล้ว
จับบ่ได้
มันได้เป็นยังสิบ่ได้
บ่ได้ทำไม บ่ได้
มาแล้ว
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้แม่เรา
โอ้ย
มีโป
นี่ตลาด
รถ
นี่รถลาก็มาขนของ หักเด่น หักกระลง
ตอนนั้นเนี่ย
แถทางมันก็อยากแห้งอยู่หน่อยเนาะ นะบ่แต่ฝนตก
บ่มอง
ว่าแต่ฝนเซามันก็มังลูก
มันบ่ได้
มันหาก
มันหักตกดู
หายใจนำก็บ่ทันนะ ฝนนะ ว่าแต่มืดมาแล้วก็ เอาโลด โอ้ย
โอ้ยเสียดายทางตัวนั้นเนาะน่าสิบ่มีคุ้มตัวนั้น
สิได้เมือทางใหม่พี่น้องเอ้ย บ่กล้าไปทางนั้น สิไปคากันอยู่สามพ่อลูก ไผสิมาดึงให้ ลูกชายจนว่าพ่อย้าน พ่อย้าน ห้องเหยียบรถวืดเนาะ
รถก็บ่อยากไป เป็นทางใหม่แล้ว ไปได้ อันนี้ยังว่ามันทางเก่ามันแน่น
มันทางใหม่เนี่ย บัดนี้ขี้ดินเข้าบ่ได้เที่ยวเด้
เออ คนเนาะ มันยังบ่พอปีซ้ำนะ มันก็แล้วบางแลงนี่ มันยังบ่แน่นปานใดดอก
ยังหัวโดนแม่ อ๋อ ไปเหยียบไปนะ
ค่อยนี่แหละ
ห้วยโมง แล้วนี่มันสิไหลลงแม่น้ำโขงได้นี่ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขัว
ปากห้วยค้อ น้ำห้วยโมงอยู่บ่
จักแหละ เขาก็เว้าไป จักมันห้วยโมงคือห้วย
มันก็สิแม่น
บ่ฮู้
เนาะ
มันอยู่ทางนี้มันก็สิห้วยโมงแต่ว่า
เออ ห้วยโมงแล้ว จ้ามันสิไปทางใด มีแต่อันเดียวนี่แหละ ห้วยโมง เออ ห้วยปลาแดกก็มาบรรจบใส่กัน
หั่นน่ะ ว่าแต่ขาดเม็ดฝนพี่น้องเอ้ย มันก็แห้งโลดทางน่ะ นี่แท้มันอยากแห้ง แต่หายใจนำบ่ทัน สิว่าจั่งใด
ฝน
ฝนน่ะ ขาไปนะน้ำไหลเตื้อไหลเตื้อ ขามามันก็แห้ง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พุ้นละ ค่ำ 4 โมงครึ่งแล้วตอนนี้